โอ้โหสุดยอดครับหนึ่งปลาของเราก็สับเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้ยพี่น้อง มามามากินข้าวด้วยกันครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุข อีสานไทโส้ครับ กับวันอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ที่24 กันยายน 2566 นะครับผม วันนี้จารย์สุขไปทำงานมาครับผมหลังจากเลิกงานมายามเย็น ประหยัดทำ <coughs> เมนูกับข้าวกินครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นเมนูอะไรนะครับผม บางคนก็หยุดครับแต่จารย์สุขวันนี้ทำครับผม ไปเดี๋ยวไปรับชมด้วยกันครับผม นี่ครับบรรยากาศ ยามเย็น ตะวันใกล้ตกดินนะครับผม นี่ครับ ตากกระเทียมไว้อยู่กระเทียม
มันยังมีหูหน่อยๆออกมาอยู่แล้วก็มีหนอง
กระเทียม
อืม
นี่ครับ
แต่
ยายจอยได้คุยกับยายจอยอยู่เนี่ย
วิดีโอ
มาอัดวิดีโออะไรเนี่ย
ยายจอย <laughs> อยู่บ้านครับเลี้ยงหลานครับตอนนี้ เด็กๆไปไหนแล้วเด็กๆ
เด็กๆไปเล่นวอลเลย์หน้าบ้าน
ไปเล่นวอลเลย์อ๋อ
มีแต่ หน้าน้อยนี่
เนาะ
ไม่สบายเนี่ย
หมาน้อยอ้อนเหรอ
เนาะ ได้ไปถ่ายเด็กๆให้ดูหน่อยเด้ ถ่ายเด็กๆให้ดูหน่อยกำลังอัด YouTube พอดี
โอ้ย
YouTube ทำงานก่อน ไหนเด็กๆเรียกเด็กๆมาหน่อย
เล็กๆมานี่
เรียกเด็กๆมาหน่อยเดี๋ยวถ่าย YouTube ก่อน YouTube ทำงานก่อน นี่ครับเด็กๆอยู่บ้าน เล่นกันสนุกสนาน
ปัน
เล่นกันสนุกสนาน
เห็นอยู่บอก
โอ้ ปั่นจักรยานเล่น สนุกสนานเลย
จะออกไปนอกถนนเร็ว
โอ้อ้อยใครน่ะโตแล้ว
ได้ตัดแล้ว
เดี๋ยวจะได้ตัดอ้อยแล้ว
อ้วน อ้วนมันใช้แต่งตัวไหนเนี่ย
เด็กๆเล่น กลางถนนกัน ไอ้อ้วนไปไหนไอ้อ้วน ไอ้อ้วนไปไหนแล้วไอ้อ้วน โอ้ นักกีฬา แข่งขันกีฬากัน คนนี้ปั่นครับคนนี้ปั่น คนนี้ปั่นจักรยาน คนนี้เล่นวอลเลย์คนนี้ปั่น น้องปานปั่นเหรอปั่นจักรยานเหรอน้องปาน ปั่นจักรยาน โอ้ยอ้วนเป็นนักวอลเลย์ อ้วนเป็นนักวอลเลย์เหรอ ตีวอลเลย์ให้ดูหน่อยนักวอลเลย์วันนี้มีแข่งนะวันนี้ วอลเลย์มีแข่ง บรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศดีมากเลย ตีให้ดูหน่อยอ้วนโดดขึ้นไหม
ไปบอก อ้อยบนอ้อยดับนี้อ้อย
มีอ้อยด้วย มีอ้อยด้วยมีอ้อยด้วย
เอาอ้วนนะ
มาคุยหน่อยคุณอ้วน
ดอกไม้
อ้าว ชื่ออะไรเนี่ยไอ้นี่ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อด้า
ไอด้า ไอด้าไอด้า ความสุขของเด็กๆคนนี้ชื่อ
ชื่ออะไร
อะไรรายงานตัวหน่อยเด้
ด้าจิบตา โอ้ย อันนี้ชื่อ กังฟูไหนกังฟูครับขนมอันนี้ครับ
กังฟู โอ้โห กังฟูก็มี นอนนอนนอนเล่น
รถมาแล้ว
ความสุขตามภาษาของเด็กๆอยู่บ้านครับผม
รถมาแล้ว
ก็จะประมาณนี้เนาะ ครับผม
รถขนดิน
นี่ครับผมปลาดุกของเราที่หมักไว้เนาะ นี่ ปลาดุกเนี่ยขออนุญาตแกะดูก่อนนะครับผมนี่ ปลาดุกที่หมักไว้นะครับนี่ แล้วก็นึ่งใส่ผัก มีเห็ด มีกระหล่ำเนาะแล้วก็มี กระเจี๊ยบนะครับ แล้วก็มีผักในน้ำครับ เห็ดรวมเม็ดอ่ะ เดี๋ยวเราเอาปลาใส่เลยครับน้ำเดือดได้ที่แล้ว แซ่บเลย นึ่งปลาดุกครับ นึ่งปลาดุกแซ่บๆ เมนูนี้ ไม่ได้กินนานแล้วเนาะ เมนูไม่ได้กินนานแล้วเอาใส่ น้ำปรุงเข้าไป ปิดฝาไว้ก่อนครับปิดฝาไว้ก่อน เดี๋ยวสักประมาณ20 นาที 15-20 นาทีเรามา รับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับผม ส่วนนี้ แจ่วปลาเด็กปลาร้าครับเนี่ย แจ่วปลาเด็กปลาร้า ตำคุยแจ่วปลาร้าแซ่บๆครับพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวมารับ ชมแล้วก็กินข้าวกับจารย์สุขนะครับผม เด็ดๆหลังจากนึ่งปลาเสร็จแล้วก็สุกเสร็จเรียบร้อยก็เราจะเอาผักใส่นะครับผม ผักใส่ลงไปนะครับผมโอ้น่าอร่อย นะครับ น่าอร่อยแน่เลยพี่น้องบนโอ้โห
โอ้ยก็จับมือนึงจับที่แบบ
ใส่ผักลงไป ผักเต็มเลยอ่ะ ใส่หมดเลยครับใส่หมดเลย ผักเราใส่หมดเลย มาครับมากินข้าวกับจารย์สุขนะครับ นึ่งปลาดุกครับ ปลานิลเราก็นึ่งแล้ว ปลาตะเพียนเราก็ยังครับทีนี้เราก็จะนึ่งปลาดุกโอเคครับมาแซ่บๆกับจารย์สุขนะครับผมเมนูเย็นนี้ โอ้โหสุดยอดครับหนึ่งปลาของเราก็สับเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้ยพี่น้อง มากินข้าวด้วยกันครับผม นึ่งปลาดุกแซ่บๆเลยครับผม ดูเนี่ยพี่น้อง มากินข้าวด้วยกันเนอะ แซ่บแน่นอนครับผมมีผักมากมายหลายชนิดครับผม มาพี่น้องเดี๋ยวมาตักเลยครับผม ปลาดุกสวยๆโอ้โห ไม่เป็นไรครับ สุกมากเลยพี่น้อง ผักนานาชนิด มีผัก เยอะแยะเลยพี่น้อง ใครยังไม่ได้กินข้าวเนาะมากินข้าวแล้วก็แจ่วแบบ เมนูอีสานบ้านนา เหมือนกินอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเลยพี่น้อง แซ่บไปหลีเลยนะพี่น้องเอ้ย ต้องมากินด้วยกันเด้อ ใครที่ยังไม่เคยกิน โอ้ยนี่พี่น้องปลา แซ่บๆกับจารย์สุขเลยนะครับผมเนี่ย 3ตัวเน้นๆเลย นี่พี่น้อง เดี๋ยวจารย์สุขขอ ชมขอชิมมากินข้าวกับจารย์สุข โอเคครับผมมากินข้าวละ สวัสดีอีกรอบครับผมมากินข้าวกับจารย์สุขครับผมวันนี้ หนึ่งปลาดินตัวงามๆเลยไอ้ปลาดุกครับผม3ตัวเลยตัวเป้งเลยพี่น้อง แจ่วปลาแดกปลาร้าเนาะ แล้วก็มีเห็ด มีผักกระหล่ำมีกระเจี๊ยบ มีบวบโอ้ย ทีเด็ดเลยครับนะนี่ข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้อง ข้าวเหนียวร้อนๆแซ่บๆเลยกับจารย์สุข มากัน ขออนุญาตปั้นเลยครับผม นี่พี่น้อง ซ่อมแล้วก่อน ร้อนไม่ต้อง มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเลยปลาร้าฮะ อร่อยมากเลย ปลาร้า ปลาร้ามาจากบ้านนะครับเนี่ย มาจากบ้าน มาจากบ้านไทโส้นะครับ มาบ้านไทโส้ เมืองกุสุมาน ตำบลโพธิ์เทศ อร่อยเนาะ เอาปลาอย่างนี้ เอาหนังตัวเนื้อ เป็นยังไงครับคุยยังไงเด้อพี่น้อง ยอดจริง อร่อยอร่อย เมนูถูกปากนะ เมนูถูกปากเลย มันเนาะ มันตึ๊บตึ๊บ ต่อเล่นๆเลย ตอนนั้นเนาะ ร้อนมากเลยเนาะ มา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 กินข้าว โอเคครับผมคลิปนี้จารย์สุขก็ จะขอล่ำลาเพียงเท่านี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้จารย์สุขด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ